สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปลงหุ่นสีนะครับ
ก็ดี
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แบบจบเลย
ไข่วิ่ง
ไม่ไปเปิด
เดี๋ยว
แม่
ทางนี้ไม่ได้เล่นนะ
เทนคอนเทนต์
บอกไว้ก่อน
มันมีคอนเทนต์
แล้วคนเราแค่อันเดียวกันทั้งตี้เลยนะ
ช่วยกรุณาดูระเบิดกันด้วยนะเมื่อกี้ไม่มีใครดูเลย ใครถืออะไรกันอยู่
แล้วผมอันนี้นะ ผมน้ำแข็งนะครับ
อ๋อ
พี่
เข้าไปปาปาไปงั้นแหละ
พี่สิ พี่สินกับคุณแม็กก็ใจดีไปดีเพราะว่าในนี้มีน้ำแข็งสอง
พี่ต้นน้ำแข็งเหรอ
ใช่
ครับ
โอเคตามมัน
แป๊บนึงนะพี่ผมขอเคลียร์กับตรงนี้ก่อน
หอกไฟฟ้า เพชรเดินเข้าไปให้หมามันเผาหน่อยมันจำเพชรเอ้ยมันจำไนท์อยู่ ไม่ต้องฆ่าตัวตายแค่เดินเข้าไปให้มันโดน ให้เอาไม่ทันแล้วโอ้โหตายแน่แบบนี้ ตายโยนปืนทิ้งเลย ตาย
ผมไม่เข้าใจในสิ่งที่พูดว่ามันจำผมอยู่แล้วคืออะไรวะ
หมามันมองเองอยู่
แล้ว อ๋อคือพี่
ถ้าจะให้ ถ้าจะให้หมามันเผาอ่ะต้องเป็นไนท์เท่านั้นที่เข้าไปเมื่อกี้ถ้าไอ้สิงเข้าไปเมื่อกี้มันไม่ยิง
แล้วพี่ว่าที่สิ่งพี่สินทำอะไร
ฆ่าตัวตายไงเอาสแต็ก
อ๋อแล้วผมก็โดนด้วย <laughs> ตายแล้ว
มาเข้าไปแจกตรงนู้นเลยอ่ะ
เอาด่านอะไรก็ได้นะไอ้มีอะไรก็ได้พี่สินพี่
ไม่ตายแล้ว
ตัวอะไรเงี้ยพี่ เกือบไปสุดเลย กด F เพิ่มไปเลยสิคะ เอาน้ำแข็ง งั้นผมขอชุดหนึ่งกับคุณแม็ก คุณแม็กได้นะชุดหนึ่ง
ได้ได้ได้
ครับ มันโดดมันโดด
ไม่ใช่พี่ชุดสองตอนที่มันล้ม
เคลียร์เสาเสร็จแล้วพาพี่
แปลว่าไนท์ต้องเป็นรอบแรก
หรือจะพี่จะรอบ
ไนท์รอบแรกกับคุณแม็ก
แรกอะหรือจะรอบสองกับพี่ติดสินยังไงอ่านก่อน พี่รอบแรกไหม
พี่ต้นรอบแรกไหมพี่ รอบแรกตอนมันโดดครั้งที่สองนะพี่
ได้ครับ
พี่ไม่แจกปืนให้พี่ต้นเหรอพี่ต้นเขาถือกันเลยได้
เดี๋ยวมา
พี่ต้นมีกระได้แล้วเหรอ
นี่ไงกันเรื่องคนจน
<laughs>
<laughs>
แล้วเขาก็มีของดีๆเขาไม่ได้
นี่ไง ขอไปแล้วเขาไม่ให้
นั่นน่ะเอาอันเรียวก็ได้นะ
เร็วเนี่ยเร็วแรงเลยพี่เร็วแรง
ยิงหัวเจ็บไปลงไปเลย
ผมรอบแรก
หัวแฟนผู้คุยแม่งไม่ให้ที
ผมรอบแรกกับพี่สินโอเคเอ้ยรอบสองรอบสองรอบสอง
ขอแล้วก็ไม่เคยจะให้
รอบ
นะครับ
ขอแม่งก็ไม่ให้ เฮ้ย มีล่ม เรามาล่มไปดูเลย
เราจะล่มจมไปด้วยกัน
เราจะลงจมไปด้วย
เอาเชี่ย
แตกไปหนึ่ง
เรียบร้อย
เจดีไปไหนครับเจดี
เจดีปลาครับจะปลาไปแล้วครับ
ผมโดน
โดนหนึ่ง
บอกเลย
รอบสองปลา
เออขออนุญาตตายนะครับผมขออนุญาตตาย
ตายดีนะบอกก่อน
ขออนุญาตตายนะครับผมขออนุญาตตายนะ
แต่ละคนมีสไตล์ไม่เหมือนกัน โอ้โหเองไม่ต้องมาหยิบปืนขนาดนั้นก็ได้
ที่ผมไปช้อปปิ้ง
ปาระเบิดไปแล้วหยิบปืนก่อนอีกปาระเบิดไปเรียบร้อยแล้วนะ
เออพี่แม่งผมไม่ได้ช้อปปิ้งเหรอ แต่
ยังอุตส่าห์มีเวลาไปช้อปปิ้งอีก
ใช่คนช็อตด้วยเหรอ
ใช่ใช่
คือเราเห็นปืนดีๆวางอยู่ข้างทาง
เออไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย
ต้อง ก้มต้องก้มไปเก็บก่อน
ช็อปไหม
ตอนนี้ปืนสำคัญกว่าไก่พี่ต้องเข้าใจ เฮ้ยพี่ปิดสัตว์เลี้ยงยังไงวะแบบไปให้มันเดินแบบใช้แต่ปิดไม่ให้มัน อ๋อ ใช้ เสีย
สินทำคลิปแล้วว่าสินต้องวิ่งไงเดี๋ยว
วิ่ง ต้องดิ้นนะพี่
วิ่งหมุนมาจะมีนี่หมุนวิ่งให้ไหนเนี่ย
ฮะ มาดิเอาสิมาอ่ะเอาสิอ่ะ
<laughs>
เฉิง我ฉันเจ้าอ่ะอันเฉโอ้ยอยู่อ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้เพชรเอ้ยเมื่อกี้ไนท์วางไอ้นั้นไว้อะ
เฮ้ยผมไม่ได้วะไปทำ
ไม่วางก็แย่ดูอยู่
ไม่ได้เปิดไลฟ์เลยไม่รู้ เรียบเล่เหี้ยพี่ต้องรีอ่ะ ตรงไหนอะตรงไหน
รีบ หน้าหน่ายตัวนั้นอะ
ต้นผมเชื่อใจพี่
โอ้โห โอ้โหปาระเบิดเลย
ต้นผมเชื่อใจพี่พี่ต้น
โอ
เปิดเสียง้ เปิดเสียงแบบนี้เขาได้ยินไหมเนี่ย
เออเออ แล้วแสดงว่าเสียงพวกผมเข้าเหรอ
ใช่ไงมีแต่ทาง อยากเคลียร์โดนเขาวิ่งกันเขาอยากเคลียร์โดนสิ
พี่พี่
ไม่จริงๆตั้งแต่เล่นกันเองกับทางนี้แล้วแม่งเคลียร์โดนกันเก่งชิบหายเลย ด้านนี้ก็ต้องด้านนี้ต้องมานั่งเคลียร์ไอ้มอนที่อยู่ข้างบน เกาะกลางทางคือสินยังมีหอไฟฟ้าใช่ไหมทางนี้แม่ง ไม่มีทั้งรีเกาะแม่งไม่มีทั้งหอไฟฟ้าแม่งคือไม่
โหดูหุ่นข้างล่างมันยิงขึ้นไป
เออ ฮัลโหล เลยเออไม่ใช่สเก็ตรันนะ เออ
ตลก
น่าจะชื่อว่าหุ่นสีทีมกาวมากกว่า
เออ
เออว่ะ
มีเหตุผล
มีผลว่ะ
มีเหตุผล
ถืออะไรพี่ต้น
ไปใช้สไนนะสไน8.5ได้แล้ว
ไม่ใช้เลยเหรอ
โยนทิ้งไปได้แล้วอันเดียวอ่ะ
วิมันของดีนะ ได้
จะถือไว้เผื่อก่อนก็ได้
เอ้า
ไอ้สัตว์ที่ของดีกูเฉยเลย
สไน8.5เอาไอ้นั้นไว้ก่อน เอาไว้เคลียร์เกาะ
เอาพี่ต้นยังไม่มีของคาวอเลยเหรอโอ้ยเชี่ยกูลืมกูต้องจับ
เอามาเกิดตรงนี้ยินดีต้อนรับสู่นรกเลเวลหนึ่ง
มา เออ กูเป็นนัก
เกิดจุดที่ดีที่สุด
ไอเป็น แอคแทร็กไอ เดอะแมทริกซ์เนี่ย
ยังเหลือ ยังเหลือนรกเลเวลสองอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงอะไรมาวะเนี่ยโอ้โห
มันเห็นไง คุณพี่ผมโหดมากผมโหด
อ่านั่นน่ะโหดมากแตกไปอีกหนึ่ง
Infinity Loop ไป
เออเลิกไป
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นนรกเลเวลสองนะถ้าสิงยังไม่เข้า เอาเข้าแล้วอ๋อเสียดายว่ะไม่เป็นนรกเลเวลสอง
แลกกับ เดียวเดียวตาย เดียวแตกกับบอกเลย
ไม่เห็นรหัสสวยๆเท่าไหร่เลย
เอาแล้วใครเขาทำให้มันหล่นตรงนี้วะ
เราจะมาดูนะยิงจุดอ่อนกันนะครับ ยิงสูงไปแล้วโว้ย
ที่ผมจำได้แค่ตรงนี้มันได้นะ
ลงไปอีก
เนี่ยมันได้
มาด้านนี้ยิง แค่ตรงที่โผล่มานิดนึงอะ
ไอ้ กระสุนมันไม่รีเอ็กอะไรให้ผม วะกระสุนมันเฮ้ยเอ้า เอาแล้วกูจับไม่ได้แล้วเนี่ย มาแล้ว
รถอยู่รถอยู่
กดโอ้ตายกูตาย
ไม่ทำไมไม่ขยับสักนิดอ่ะ
ตายเลย ไม่ผมจะรีระเบิดไง
คนดีจังมีระเบิด
ปาไปแล้วผมไม่ได้รีตอนนั้น เดี๋ยวฮะ <laughs> พี่ดู
ไม่ได้เล็งจุดอ่อนเลยโว้ย
ไม่ผมไปรู้เลยตอนนี้ตอนนั่ง ไหนจะไหน
เขามีของเขา
อี
เอาไอ้นี่ไปใช้ไอ้นี่โยนทิ้งไปใช้การุด้าคนจนละ
เอ้าก็มันไม่มีปืนหน้า โอเค
ปืนประจำด่านโคตรโหด
จริงจังปะเนี่ยพี่
ใช้เถอะ
ปืนดีๆไม่ใช้
จริงจังปืนมันดีเอาแล้วโยนทิ้งเหลา เอาไปใช้การุด้าคนจนอีก
แรงมากเลยพี่ดูดิพี่ดู damage มันดิพี่ดู
แม่ง
damage มันเนี่ยผม
แม่งปวด แม่งปวดหมอ
พี่เอา หยิบคุณภาพ สีม่วงสีม่วง ผมสีอะไรวะเนี่ยสีแดง
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
เหลืองสีเหลือง
สีแดง
ทำไมมึงไม่ออกให้กูนี่สไน85กูเห็นคุณค่ามึงตั้งขนาดนี้
คือผมไม่เห็นคุณค่ามันมาผมเลยได้พี่
อ๋อต้องมาเห็นคุณค่ามันใช่ไหมน้ำชาตินี้ผมไม่ได้
เอ้ยสีแดงตกสีแดงตกนะสีแดงตกนะ
เคลียร์ให้ผม แต่ว่ามหาเทพผม
โหโคตรเศร้าเลย
แต่คนมากเลยพี่มหาเทพผม
มหาเทพนำชื่อนำด้วยตัวเอ
อ๋อเฮ้ย
ไม่และ54 54 54เขายังมีตัวเลขอยู่ เขายังมีตัวเลขสี่อยู่
อ่ะพี่ให้ผมวางเลยเหรอ ไม่มีระเบิด ไม่มีระเบิด ปาเลยปาเลย
ปาแล้วปาแล้วปาแล้ว
ยังไงครับจะ น่าจะสอง wave ไหมครับหรือว่า
อ๋อ
wave เดียวโอ้โหต้องเล่นสามอย่างน้อยสามรอบแน่นอน
เอารอบ ไม่ speedrun ไงก็คลิปนี้ slow คลิปไม่ speedrun คลิปนี้ slow
ไม่ไม่ชื่อที่บอกแล้วว่าศูนย์สี่ทีมกาว
เออ
สีทีมกลาง
ไอ้สีเขียวผม
เผาไม่มีหมดเลย ไม่เป็นไรเราไม่ได้ร่วมทีม
แล้วพี่ดูด้วยเดี๋ยวดู ผมสีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงจะเกิดแล้วแป๊บนึง
ก็น้ำแข็งพวกเองไม่แบ่งกันปลาวะ
เอาไอ้เหี้ยแตก
เออว่าผมลืมพี่ใช่ผมลืมมันต้องปาเฟสสอง
สีแดงตรงไหน
ใช่
อ๋อ
เฮ้ยใครกระสุนมีจำกัดปะวะ ไม่ว่า
ไม่มันเหลืองม่วงถ้าบัฟกระสุนไม่จำกัดอะ
นี่ไง
สีเขียวแทบหาบัฟ
เหลือง
หาบัฟดีๆใส่ตัวไม่ได้เลยอะโยนทิ้งไปเลย
ไร้สาระอ้าวสีเหลือง
แดง
อันนี้
ใครอะ
กับม่วงยืน
สีแดงอันนี้สีแดง
แล้วใครเหลือง
นั่นน่ะสิต้นเหรออ๋อพี่ เคลียร์นี้ให้พี่
เขาจะใส่บอลแล้วนะ
ผมเตรียมปลามากเอ้ยเดี๋ยว
เตรียมน้ำแข็ง
กำเจดีแน่นเคลี้ยงมาแล้ว
น้ำแข็งปลาก่อนเลยพี่ปลาก่อนเลย อุ้ยทำไมผมไม่ใช้ผมไม่รอใช้ตอนเฟส ยิงไม่มี damage ขึ้นเลยพี่คืออะไรอะ
ก็เองอย่าไปเลงตามบอสเลยเลงจุดที่บอสมันอยู่ประจำสิ
โอเคพี่
อย่าไปเลงตามลูกบอล
สีเหลือง
hitbox มันยังอยู่ที่เดิมอะแค่หน้าตามันเปลี่ยน
สีเขียว
แดง
ก็เหมือนในแอลนั่นแหละ
สีเขียวสีเขียว เออแตก
เฮ้ยสีม่วงตกด้วย
มองออกหน้าแดง
พี่จะพาผมไปส่งพี่เหรอ ผมพร้อมปลามาก
หน้า buff กระสุนไม่จำกัด
ผมต้องอยู่กับใครวะผมต้องอยู่กับใครวะ
เหลืองม่วง นั่นน่ะเหลืองเหลืองแดงเหลืองแดงหาแดง
พี่อยู่
ใครสีแดง
ไม่
นี่พี่แดงอยู่นี่
อ่า
นั่นน่ะพี่ต้นข้างๆนั้นอย่ายืนแถวนี้เดี๋ยวสินมายืนยิงก็ buff หายหมด
ไม่ต้องกันละพี่ไม่ต้องละละ
ปาแล้วปาแล้วปาแล้ว
เขายืนแยกกันแล้วตอนนี้สี่รอบสโลกาว
ใช่ อืมครับใช่สโลก โอ้ปืนผมก็
ยืนยืน
สีเขียว
สีเหลืองสีเหลือง
ด้วยพลังแห่งการุด้าคนจน
อืม
เราถึงได้ถึง
พี่ดิ
แดง
เอาว่ะ เป็นรูด้า รูด้าตั้งไหนวะรูด้าผีสาม
ก็ไว้ไทเกอร์เวกไง
เราเทเกอร์ไว้กันละ แรงไหมแบบนี้
คิวพิเศษ
เฮ้ยสีมองตกพี่
สีม่วงหล่น
ลองยิงแข่งกันคิดว่าน่าจะแรงกว่าโรด้าคน
ใคร
เลือดไปเหลือแค่นี้แล้วอะ เฮ้ยใครเนี่ยโอ้โหพี่ดูดิปั๊บเรา
มาแล้ว
3,000 กว่า
ยอดไปเลยครับโอ้โหแต้มสิน4 ล้านเกือบ4 ล้านเกือบ4 ล้านพอดีว่าเมื่อกี้ เห็นอยู่3.9 ล้าน
ใครมั่วครับมอบด้วย
เอออะไรนะ
บอกว่าตีกาวสามคนกาวหมดเลย
มั่วมอบด้วย
ไม่ผมอันดับสองผมไม่มั่วนะผมอันดับสองผมไม่มั่ว เห็นนะอุ้ยผมล้านกว่า
โอ้ย
บอกเลยว่ารอบแรกสัตว์เลี้ยงก็ออกแล้วผม